สามร้อยโล
สามร้อยโล
ครับ และ
เก็บเที่ยวหนึ่งอะเหรอสามร้อย
อ่าสามร้อยโลแต่พอฉีดตัวนี้ไป
โสมแดงเนี่ยนะ
มันเก็บได้ถึงเก้าร้อยเป็นตันนะเนี่ย หกงานนะเนี่ยหกงานนะเป็นตัน
อืม หกงาน ดกดีไหมในความรู้สึก
ดก โอ้โหขนาดพี่ชายมาดูยังบอกโอ้โหแต่มะเขือแน่นอนเลยงั้น
อ่ะอ่ะแล้วที่ที่บอกว่าเขาราคาที่ว่าเขาไม่ได้แต่ของเราได้นี่คือยังไง
ผมได้เก้าไง
เก้าบาท
เก้าบาท
คือยังไงที่ว่ามันเขาได้กับไม่ได้
มันแตกต่างกันผิวมันผิดกัน
อ๋อ
เนี่ยผิวมันจะผิด
อ่ะเดี๋ยวดูดู
ไหนเขาดูผิวดูผิว
ผิวมันจะผิดกัน ของผมผิวมันจะ เลื่อมเป็นมัน
อ๋อ
เนี่ยดูลูกได้เลยครับเนี่ย นี่ดูลูกเนี่ย
คือว่าผิวมันจะมันวาว
อ่าผิวมันจะได้
อ๋อ
ผิวแต่บางคนเขาผิวจะไม่ได้ไง
อ๋อ ผิวเขาจะด้านไม่เลื่อม
อ่าด้านไม่เลื่อม
สีผิวเขาไม่เหมือนเรา
โลเท่าไหร่เก้าบาท
แล้วความโตความยาวนี่ยังไง ในความรู้สึก
ก็ประมาณนี้
นะฮะ
นี่ยังนะเนี่ยพี่เนี่ย
อ๋อนี่
อ๋อ
ยังนะเนี่ย
ยังยังเก็บไม่ได้
นี่ยัง
ยังนี่ต้องคั่วแตกลูกแข็ง
ปกตินี่กี่วันเก็บครั้งหนึ่งครับ
ก็ประมาณสองเวน
สองเวน
ผมจะเว้นสองเวน
สองเวนเก็บหนึ่งครั้ง
ลูกขนาดแขนแล้วนะ
โอ้โห เนี่ยนะ
ครับ
สองเวรนี่หมายความว่าไงครับ
สองเออ
สี่วัน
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 ครับ
เก็บหนึ่งครั้ง
เวรหนึ่งนี่สี่วันเหรอ
เก็บหนึ่งครั้งครับ
แล้วแต่ก่อนล่ะ แต่ก่อนเลือกก็เหมือนกันเนี่ยครับ
ผมก็จะเว้นอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
แต่พี่ฉีดตัวนี้ไปนะพี่ชายมาดูบอกโอ้โห ลูกให้ขาวปุ๊บ หมดเลยเนี่ย
เห็นแค่เงินเล็ก
นี่มันตัดไปแล้วเนี่ย
ตัด
เมื่อวานตัดไปสี่ร้อยสี่ร้อยกิโลเนี่ย
อืม
เมื่อวานเองเนี่ย
อืม
อันนี้พันธุ์อะไรครับมะเขือยาวพันธุ์อะไรเอ่ย
เมื่อวาน ไอ้แม่มึงพันอะไรนะแม่มึงพันอะไรนะ ซูเปอร์ฮอปอ่าเนี่ย
อีกทีเนี้ย
ซูเปอร์ฮอป
ซูเปอร์ฮอป มะเขือยาวพันธุ์ซูเปอร์ฮอป
ครับ
ลูกเขาลูกเราเนาะเจ๊เนาะ
อืมงามงาม
นู่น
ภูมิใจไหมครับ โสมแดงเนี่ย
เนี่ยก็เหลือแค่นี้แล้วใช้
<laughs>
คุ้มเลยนะ
ฮอร์โมนตัวอื่นได้ใช้ไหม
แต่แต่แต่ผมจะไม่ได้ไปฉีดข้าวนะตัวเนี้ย
อ๋อ ยังยังแล้วที่ได้ยินมาว่าดีไหมเขาไปฉีดกันนาข้าว
ครับ ก็ เห็นเห็นไอ้ สิทธิ์ไปฉีดบอกดีจังเลยฮะเกี่ยวเกี่ยวพวกวันนี้ไง
เออนาข้าว อ่า
ได้หลายไหมนะ
ยังยังไม่แล้วยังไม่แล้วครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้รู้แน่ว่าเขาได้กี่กี่เกวียนใช่ไหม
ครับ
แล้วฉีดโสมแดงนี่มีตัวอื่นปนบ้างหรือเปล่าครับ
ก็บางทีก็ไม่ใส่เลยตัวอื่นนะ
อืม
จะใส่ตัวนี้
สมแดงก็ไม่ใส่ปูแดงอ่ะ
อืมจะไม่ใส่ถ้าใส่ตัวนี้แล้วก็คือจะไม่ใส่ไอ้ไฮโดรซานปูแดงนะมันจะมีไง
อ๋อ อ่า เออใช้ใช้ตัวนี้ตัวเดียว
แต่ใช้ใช้ใช้ตัวนี้
ครับ
ก็ดูใบที่นี่
ก็ลดต้นทุนไปอะเนาะ
ครับดูใบได้เลยเนี่ยดูใบได้เลย
อืม อืม
ข้อด้วยนะข้อยืดด้วยนะ
อ่า
ข้อยืด
ขนาดอบตมาเห็นแล้วบอก โอ้โห
ข้อยืดนี่ยังไง จากข้อนี้มาข้อนี้เหรอครับ
อ่าอ่า
เออข้อมันจะยืด
ข้อมันจะยืด
ถ้าข้อยืดดีแสดงว่าจะติดดอกจะติดกันไปเรื่อย
ติดติดดี
ติดลูกไปเรื่อย
เนี่ย ชุดที่แล้วฉีดตัวนี้ไปมันจะติดทุกข้อเลยนี่นี่อย่างนี้เลยนี่นี่
อ๋ออ๋อ ฮะ
นี่
อ่า
อย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลยนี่จากข้อนี้มาข้อนี้นะ
สมมุติข้อนี้ติดติดลูกอ่า
ครับนี่นี่นี่ก็จะติดอีกเนี่ย
อ่าอ่า
เนี่ยนี่ก็จะติดอีก
ข้อข้อหลังไปก็มีติดอีกแน่นอน
ครับติดอีกแน่นอน
อืม
ชุดนี้จะดก
นี่นี่นี่ จะติดอีก
เนี่ยชุดนี้จะดก
คือว่าติดแล้วจะติดอีก
จะติดเนี่ยชุดนี้จะติดอีก
อ่าและที่ถอดยอดข้อต่อข้อต่อไปก็จะติดไปเรื่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดู
อืม
ดูนี่ นี่นี่นี่จะติด